สวัสดีค่ะ ช่องชีวิตง่ายๆbypeemaneeนะคะ วันนี้มีเมนูอาหารว่างมาฝากนะคะ นั่นก็คือ คะน้าเม็กซิโกคั่วเกลือน้ำมันมะพร้าวนะคะ เริ่มเราก็จะมาเก็บ ใบคะน้าเม็กซิโกที่หลังบ้านก่อนนะคะ เก็บสดๆกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น ให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งแดดให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มคั่วนะคะ โดยเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ คนให้ทั่วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะ โรยเกลือ นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าคะน้าเม็กซิโกนี่เขาจะมีรสหวานนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าว โรยงาขาวคั่วนะคะ แล้วก็ คั่วไปเรื่อยๆ คนเบาๆ พอเริ่มกรอบได้ที่แล้วเราก็ชิมรสตามชอบนะคะ แล้วเราก็จะได้คะน้าเม็กซิโกคั่วน้ำมันมะพร้าว งาขาวคั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆสาหร่ายนะคะ ลองทำดูนะคะ เป็นอาหารว่างง่ายๆค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ